ฮัลโหล 안녕하세요 สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแนบดาวดัมปิน No Sugar เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญนะคะคุณชาย เนื่องจากว่าได้ไปดูในคลิป TikTok นะคะ คลิปคลิปหนึ่งนะคะ พี่เต้นบอกว่าอะไรนะ เห็นคลิปทำขนมเว้ย แล้วนางอยากกินอะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบเออโอเค อยากกินใช่ไหมแล้วก็ไปทำกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กำลังออกไปซื้อวัตถุดิบนะคะ เพื่อที่จะมาทำวันนี้เราจะทำเมนูอะไรคะ
พุดดิ้งวานิลา
พูดดังๆเลย
พุดดิ้งวานิลา
พุดดิ้งวานิลาอะไรล่ะ
พุดดิ้งคาราเมล
พุดดิ้งคาราเมล <laughs> วันนี้นะคะเราจะทำพุดดิ้งคาราเมลกันนะคะ มาดูซิว่าจะกินได้ไหมหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง จะเหมือนในคลิปหรือเปล่า เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลย ไปเจอกันเลยทุกคน ไปดูวิธีการทำกันเลย
ทำผิดทำผิด
ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ เราต้องเตรียมวัตถุดิบก่อนนะคะ ตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะทุกคนก็ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็ผสมน้ำนิดหน่อยเนาะ เพื่อที่เราจะมาทำคาราเมลกันนะคะ แล้วจากนั้นนะเราก็ตั้งไฟอ่อนนะคะ หรือว่าจะเป็นไฟกลางก็ได้นะคะ แล้วก็เคี่ยวจนน้ำตาลกับน้ำให้ผสมกันดีจนกลายเป็นคาราเมลนะ ตามในคลิปนี้เลย เนี่ยเนี่ยอันนี้คนกิน คนอยากกิน <laughs> ทำเอง ทำไปทำไปครับผม พ่อครัว จากนั้นนะคะใส่กลิ่นคาราเมลนะทุกคน แต่ว่าตามสูตรใน TikTok นะมันใส่วานิลานะ แต่ว่าพี่เต้นแกบอกว่ามันจะเป็น มันจะเป็นเอ่อคาราเมลได้ยังไงถ้าใส่กลิ่นวานิลานางก็เลยเออซื้อกลิ่นคาราเมลมาใส่เนาะเออ <laughs> แต่จริงๆใส่วานิลาก็ได้นะทุกคน ไม่ต้องทำตามก็ได้นะ เคี่ยวผสมกันให้เข้ากันนะคะ เคี่ยวจนเป็นสีเหลืองเนาะ เออ แบบนี้แล้วก็เอามาใส่พิมพ์แม่พิมพ์ไว้เลย ใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็เอ่อพอเราใส่เสร็จปุ๊บ จากนั้นก็คือแบบ เขาเรียกอะไรอะ ทำให้มันแบบ รอบๆ รอบๆพิมพ์นะ อืม จากนั้นนะคะเรามาตอกไข่กันนะคะ ผสมนมนะทุกคน นมที่เราเตรียมมาผสมกันเลย แล้วก็ใส่กลิ่นอีกค่ะ ใส่กลิ่น แต่ว่าจริงๆ จริงๆไม่อยากใส่อีกก็ไม่เป็นไร แล้วก็ใส่เกลือนะคะ นิดหน่อย ใส่นมข้นหวานลงไปเพื่อความหอมหวานกลมกล่อม ตีผสมให้เข้ากันนะคะ เทใส่พิมพ์นะคะทุกคน เทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาไปนึ่งนะคะผม ตั้งไฟนึ่งเลยครับ พอเขาเริ่มได้ที่แล้วเขาก็จะแบบพองๆนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นไข่ส่วนผสมมันเป็นไข่มันก็จะแบบพองๆแบบนี้หน่อย เนี่ยเสร็จแล้วจากนั้นเราก็จะไปใส่จานจัดเสิร์ฟได้เลยครับผม
ร้อนไหมอ่ะ อืม หวาน
นี่ครับ
แซ่บอยู่แต่หวานไป <laughs> อร่อย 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 <laughs> เป็นไง <laughs>
อร่อยอยู่
ฮะ สายหวานต้องมาแล้ว แซ่บ